กราบนมัสการครับปู่
สาธุ
มาตามในงวดวันที่16อีกครับ พระลูกอาจารย์เด้อนี่
มันจะคน
มามื้อนี้งวดนี้มาคนเดียวครับคนหนึ่งติดธุระ
ฟังนี่ได้อยู่บ่ มันเป็นไร
โอ้ยงวดนี้ก็โอ้ยงวดที่ผ่านมางวดบางหันเนาะ
ที่ผ่านมานะ
ครับ
ที่ผ่านมาก็ออกไป
ยังมา
017
แม่น017เนาะให้ผมไป
นั่นน่ะ
ครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้017
มันออกอิหยังก็17 71
ออก
17
17นะครับ
17กับ61สิให้หยังล่างมัน
ครับ ล่าง 61ล่าง61ข้างบน417
6 617 ตำบล
ครับ
417
หลวงพ่อใหญ่เราบอก017สิ งวดว่าหั่น
ครับ
ถือบ่ล่ะ
เราบอกถึงอยู่แล้วครับแต่ไม่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ครับ
โอ้ แนวเงินเทวดามันยากเกินตัว
งวดนี้ก็ ญาติโยมมันก็ให้มาตามไหมครับไปตามอาจารย์ให้อีกนะมันนะ ที่อาจารย์บอก017ตรงนั้นนะ มื้อนี้ก็เลยได้มาตาม
ให้ โยมมานี่กับให้กับ157กับ017นั่นล่ะ
นั่นนะ
สองเที่ย
เกือบถือตัวน่ะเกือบแตก3ตัวตัวน่ะ
แต้มเดียว
ผิดแต้มเดียว ครับ
ก็เดินคือกันว่าเงินกระโยมโตดไว้200เหยียบไปเถอะเทียบ
<laughs>
มันแนวมันยากจนว่าท่านที่บ่ถือ
ครับ
เงินเทวดา
เงินเทวดาเนาะ
นั่นแหละ
ครับ เฮ็ดไว้หลายทำบุญไว้หลายฝากไว้หลายก็สิได้คืนติ
ไปมาเฮ็ดหมูกระเบื้องกับต้นไม้จนแล้วหมดแล้ว
นั่นแหล้วครับ
บ่ได้ยากกับกรรมการ
เราถือรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ล่ะหลวงพ่อใหญ่อะ
ถ้า
โอ้บุญเก่าก็ มันเอาก็บ่เคยได้
มีบุญมีวาสนาได้โชคได้มานำอาจารย์อีกก็
คือคนมีเงินปรารถนาทานนี่ล่ะ
สิได้ FC เพิ่นเบิ่งหลายนี่ครับ นี่ครับ FC เพิ่นเบิ่งหลาย เพิ่นให้มาตาม เพิ่นให้มาตามอีกแหน่ให้ตาม หลวงปู่อีกแหน่
วันหวยออกนั่นล่ะ
ฮะ
วันหวยออกกันละวันต่องวดคือ 017นั่นล่ะ
ฝัน ครับฝันต้องหมดแล้วบ่ครับ
ฝันต่องวดแบบ
ฝันมาจากไหนนะครับ
เคยเห็นตะภาพทอง
ฮะ
แบบเต่านะเป็นตะภาพตัวสี่เหลี่ยมคือกล้วย
ฝันเห็นตาภาพ
นี่แหละ ลอยอยู่ในหนองน้ำใสใสหนองน้ำ ก็เลยนึกถึง ตอนเป็นโยม เฮ็ดนา เคยไปเบิ่งสภาพตัวนั้นอยู่ปีไม้นี่แหละ
ครับ
ไปเห็นเลขใต้ตามัน เลย บ่ถือดอกไปเบิ่ง กลับมาเข้าความฝัน ถืออยู่ เพื่อนให้ตังไว้ซื้อน้ำมันได้หน้า100ไปซื้อถึง60 บาท135เลยคิดว่าตัวนั้นแหละ <laughs> งวดนี้
ตัวใดครับ
มี135
135หลวงปู่นี่ฝันเห็นตะภาพบ่ครับฝันเห็นตะภาพ
ต้น สภาพสีเหลืองคือกล้วย
สีเหลืองคือกล้วย
นั่น
ตะภาพนั่นนะ
ตำนั่นละนี่ลอยอยู่ใน
มาในน้ำ
วายอยู่ในคลองน้ำ
มาในของน้ำ ตะภาพนี่เป็นตัว สี่เหลี่ยม
สภาพกับตัวคือเต่า
ตัวคือเตา
ตอนสีเหลือง
สีเหลืองคือกล้วย
แต่ว่าสีเหลือง
สภาพท้อง
แต่ว่า ตะภาพ
ถูกตอนนั้นก็
เป็นสีทอง
ถูกตอนนั้นก็ถูกไปเห็นไว้อยู่ใต้เลขใต้ตามัน135
เห็น
เห็นตัวก่อน
เลขใต้ตา
135
135เลขใต้ตาตะภาพบ่ครับ
นั่นแหละมันอยู่ใต้ แล้วที่ถูกข้างนั้นตัวนี้ก็คิดว่าอยู่คิดว่าอันนั้นล่ะ
คิดว่าตัวนี้แล้วมั้ยครับ
ก็หนึ่งก็หนึ่ง 12ท่านต่ำลงกัน12
12 135กับ12เอา
ตัวนั้น
นี่ก็เป็นความฝันนะครับเนาะเป็นความฝันฝันต้องงวดแล้วบ่ครับ
นี่แหละ ตำมือนั่นละ
ฝันซ้ำฝันต้องงวดเลย
ตำมือตำหัวเมาแต่ก่อนละ
อ๋อซ้ำตามที่ทึบผมมาเมื่อนั้นนะเนาะ
แล้ววันมือตลาดนัดมาก
ครับ ฝันต้องงวด
มันเป็น มันยากอีหลีเรื่องบุญเก่า
ครับ
<laughs> ที่เราเคยสะสมมาเนี่ยจากแต่ปางก่อน บ่เคลียร์กันน่าเคลียร์
บ่เชื่อก็น่าเชื่อ
นั่นแหละ
ถือมาจากงวดแล้วครับตั้งแต่
มันได้ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็มาเรื่อยๆขั้นนั้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งขั้นนั้น
มาเรื่อยๆถือมาเรื่อยๆ
แต่ โยมเข้าไปเขาโหเขาก็ถือ
ที่คนตามหลวงปู่นะ
นั่นแหละ
จังหวัดก่อนเนาะปู่ให้017
017 ก็
กับ 517
157
กับ157แต่ว่าเลขออกมาหัน417กับผิดไปแต้มหนึ่ง
ก็017
กับ017เอ๊ะงวดนี้ปู่ให้ผม135
ทำนั่นละ
ถ้าขึ้นแต้ม ลงแต้มก็จะเป็นตัวใดเนาะ
นี่ก็เป็น12สละ
ครับ12
12ข้างบนเนี่ย
บน135ล่าง12งวดนี้1ตัวนี้ไหม1
ที่ไหนก็ติดไปเข้าทะเลตังกันไม่ได้ บางนี่เขาก็อ่านอยู่
ตัวใดครับ
นี่0 17
นี่ก็เป็นความฝันเนาะฝันเห็นตาภาพ ฝันตองงวด จะไหนเนาะตีจะไหนเนาะเนาะ ถ้าตีขึ้นตีลง ส่วนมาก ของหลวงปู่
มันบ่ตรงก็ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่ง
ครับบ่ตรงก็ขึ้นแต้มลงแต้ม ส่วนมากจะขึ้นทั้งหน้า ขึ้นทั้งหน้า หรือลงข้างหลังครับ บวกแต้มลงแต้มนะครับ
หลักหน่วยนะ
หลักหน่วย อ๋อจะถ้าลงก็ลงหลักหน่วยขึ้นก็ขึ้นหลักหน่วย
หลักหน่วย ลง
สั่นก็จะเป็น
ห้า
135ก็จะเป็น136เป็น134
นี่แค่นั้นละ
มีแค่นี้เนาะ
นั่น
ครับขึ้นแต้มลงแต้มเด้
เขาไปหาเห็ดเครื่องเขียวเนาะ
ไปหาเห็ดในเคียวดิ <laughs> อันนี้ก็ได้ซาวแล้วเนาะ
นั่นแหละ
ก็ได้ทั้งสันดิ
มันกับโมเมนต์นั่น
ครับไปหาเห็ดก็ได้เคียวไปบ้านแหก็ยังงุ้มหมอนะปูเนาะ
นั่นแหละ
ก็จังสันแหล้วก็ได้หาพ่อ
มันหลวงอีหลีนี่
<laughs> ครับ
เขายื่นให้ยังมีเงินในกระเป๋าก็ยังบอกได้กันมันว่า คนถือนี่ก็ดวงอีหลีเลย
ครับ ขนาดว่านแหปลาขึ้นตัวหนาเที่ยว่านไปยังงุ้มหากับบ่พอมีเด้อนะปู
คือให้โลเขาตั้งตีสองเอี้ยวไปอยู่
เออ <laughs> ขนาดไฮโลตั้งให้เห็นแท้ๆก็ยังเขย่าขึ้นมายังแข็งบ่ถือบ่ติ
การเสี่ยงเนาะ
การเสี่ยงดวงกัด
การพนัน
ก็การคาดเดาเนาะปูเนาะก็เป็นการคาดเดาไป
นี่ มันธรรมดาแล้วคนเรา
ครับ
มันบุญกรรมพระนำเกิด คือบุญกรรมพระนำเกิดแล้วกำเนิดไปชาติหน้าอากุศลทนทุกมากุศลาทางสวรรค์ ของเบาเราเอาไปได้จงหาว่าให้คบกันศรัทธาให้ตั้งมั่นทานที่นั่นจึงจะดี ภาวนาดีพิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหายาชาเลย วันนั้นก็ว่าฟังอยู่
ครับผม
บท
อ่ะปู่ฝาก ไปถึงญาติโยมเพิ่นที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับปู่ให้ศีลให้พรให้โชควาสนาเพิ่น นะครับได้ถือหวยรวยเบอร์นะครับมีเงินใส่จับจ่ายใช้สอยประชีพประจำวันนะครับใส่หนี้ใส่สิน ถือน้อยถือหลายก็เพิ่นหามาร่วมทำบุญกับหลวงปู่ครับ
ธรรมดาละ
1 135กับ21เอ้ย12นะปู่เนาะ นะครับผม1 135ถ้าขึ้นแต้มลงแต้มพี่น้องก็ไปบวกเอาลบเอาเด้อ นะครับ กับปู่ ตั้งฉายาปู่อย่างน้อยเนาะพระนั่นตั้งฉายาปู่ ผมตั้งฉายาปู่อย่างปู่ไม่อยากดังดิมึง <laughs> ปู่ไม่อยากดังเดี๋ยวผมตั้งฉายาให้ปู่
บ่อยากนั่นดอก
ก็เลยตั้งว่าปู่ยังไม่อยากดัง
บ่ มัน
เอา
บ่ค่อยดีเท่าใดดอก
ถ้ามีโชคมีหมามีบุญวาสนาร่วมกันนะปู่เนาะก็จะได้มาเฮ็ดมาสร้าง
ขอให้ พี่น้องพ่ออยู่พ่อกิน
นะ ครับ
จะไปหวัง หลาย
ครับเฮ็ดบุญหน่อยเฮ็ดบุญหลายก็ได้ ตามที่เฮ็ดบุญไว้นะปู่เนาะ
เอาที่เหตุบุญ
นะครับผมเอา
สาธุ
ก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับสำหรับปู่ก็ให้แล้วนะครับ ตามความฝัน135กับ12นะครับผมมื้อนี้ก็ได้มาตามให้แล้วนะครับ135กับ12เด้อนะครับ FC ทุกท่านส่วนจะเพิ่มแต้มลดแต้มก็ไปเพิ่มเอาเองนะครับ นะครับผม
ฟังเขาคุยว่าใดก็เขาเห็นแต่น้ำนะ
ครับ ครับ
<laughs> มาอยู่ละวะหนึ่ง
หนึ่งมาแท้แล้วปะเต้ นะครับผม สุดท้ายนี้ก็
นี่แค่นั้นละ
ครับผมครับผมกราบนมัสการครับปู่
สาธุสาธุ